ช่องสี่เหลี่ยมขนาดกว้างพอที่คนสามารถคลานเข้าได้สะดวกบริเวณหลังที่นั่งคนขับรถทัวร์ของบริษัทสุราษฎร์111ทัวร์ถูกดัดแปลงเป็นช่องลับที่แก๊งรถทัวร์เถื่อนใช้เข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินของผู้โดยสารก่อนจะนำไปเก็บไว้ในตู้ลำโพง คนร้ายแก๊งนี้ได้ขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษและแฟนสาวขณะนั่งรถจากจังหวัดกระบี่ไปกรุงเทพก่อนที่เด็กประจำรถจะใช้มีดแทงนายแบงค์ไรท์บาดเจ็บสาหัสหลังจากทะเลาะกันเนื่องจากทรัพย์สินสูญหายเมื่อวานนี้
เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ ออกรถไปเลยครับเนี่ยครับคือเราจะมีไอ้ที่ว่า จ้องคือที่ผมว่าเนี่ยทะลุมามีดเนี่ยผมก็เก็บพวกเก็บในนี้ครับ
ขณะที่ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายแก๊งนี้ทำเป็นขบวนการโดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจนหลังจากโจรกรรมทรัพย์สินไปเก็บซ่อนไว้ในช่องหลังลำโพงแล้วทำทีเป็นรถเสียปล่อยผู้โดยสารไปต่อรถตู้ที่เป็นเครือข่ายเดียวกันทำให้ผู้โดยสารต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ตำรวจยังระบุด้วยว่าแก๊งรถทัวร์เถื่อนจะมีเครือข่ายรถทัวร์มากกว่า3คันส่วนใหญ่จะรับส่งผู้โดยสารจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาส่งก่อนถึงกรุงเทพมหานครและมีรายงานว่าคนมีสีเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังซึ่งตำรวจเตรียมขยายผลทลายแก๊งนี้เพื่อกู้ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวกลับคืนมา
ในรถเนี่ยมี3คน ตามคำให้การมีเจ้าของรถด้วยรวมอยู่ด้วย ก็คนขับก็ขับไปไอเด็กคนแทงนี่ก็จะมีหน้าที่ลงไปนอนในตู้เก็บสัมภาระ แล้วก็เจาะช่อง ค้นกระเป๋า นักท่องเที่ยวได้ก็มีทรัพย์อะไรที่มีค่าก็ส่งนี่แสดงว่ามันเป็นแก๊งจริงๆมันพวกนี้เจตนาพวกนี้โดยสันดานเลยล่ะ
ล่าสุดตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสำรวมทองเกตเจ้าของรถที่หลบหนีมาดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในวันพรุ่งนี้อรรถพล ดวงจินดารายงาน